ไปน้อง
เราไปสวนกันดีกว่าเพื่อน
โอ้โห
น้องโกบอลรอ
เพื่อนเพื่อน
ไปน้อง
จะหมดไหม
น้องแตมเปิล
ว่าจับกันว่า อ่ามา มาก้าวก้าวมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก่อนเขา
เนี่ย อะไรอร่อย
โกบอลโบกมือ bye bye โกบอล
พี่วัด
โกบอลโบกมือ bye bye หน่อย
นู่นนู่นนู่นมองกล้อง
เออเยี่ยม <laughs> เยี่ยม
เอออร่อยก็แบบปอเลย
เกิดเกิดเนี่ยสิลงเกิด
บ่ต้องเอ๊ะ
เปลี่ยนเลอะด่ากู
ถ้าเราไปตรงนี้พ่อเดี๋ยวผม
อุ้ยระวังนะอย่าไปแก้เขามากันระวังนะดึงกางเกงในนะ
มันจะมี เออจะดึงดีมันจะ เออ
เอ้
ก็ม่วนเที่ยวกินเท่งบ่เป็นเลย
ย
แม่
bye bye
พี่รอท่าของ กูอยากเป่าอ่ะ
เอ้า
อย่าไปไกลหลายบ่ทางมันเลือกมันดิ
มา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 
คนเสานั่นน่ะ
แม่นบ่
เฉย
ลูกน้องดีนะต่อ
ตกเรือ
มันมักกักหรอมั้ง
โอ๊ย
บ่อยากลงเดี๋ยวค่อยเบิ่งเด้อ
ไปแล้วถือ
โกบอล bye bye หน่อย เอ๊
ตกตก
เปียกแล้ว
ย ายน้องเปียกนะบ่มีชุดเปียกตัวนิดเดียว
ใครรู้ไหม
ถึงท่าแล้ว
นี่หลอดตายอยู่
นี่จะตก ไปไปไปตรงนี้แม่งไปตรงนี้แม่ง
กูทายด้วยกูชี้
มาพี่มาพี่สอดเทียบ
เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายซ้าย
ด้วย กูด้วยขอด้วย กูขอดู
กูจะขึ้นรอบนี้
กู ไม่เอาอยากชี้
เร็วเร็วเร็ว มาเลย
เฮ้ยมึงเร็วเถิด
ก็จะยืนดิ
ไปนั่งด้านนู่นดิ
พี่ต่อ พี่ต่อต้องขยับไปด้านหน้าครับผม
เติร์ดเอ้า
นั่งดีๆนั่งดี
เฮ้ยหงายท้องเลยหงายท้องเลยกระโดดหงายท้องเลย ปล่อยเชือกไปเลยปล่อยเชือกเลย
ๆไปเลย
อ้าวไปเชือกอ่ะ
วันนี้พามาดูเด็กๆนั่งเรือนะคะ มาที่เดียวได้หลายอิริยาบถนะคะ สนุกมากๆ เดี๋ยวเราก็จะไปไหว้พระกันต่อที่วัดหลวงพ่อสมหวังนะคะ นครชัยศรีจังหวัดนคร
แก้หัวใจเลย
นครอำเภออำเภอนครชัยศรีค่ะ จังหวัด นครปฐมนะคะ นานๆทีได้มา